นั่นแหละอย่าไม่ไหม้ลูกมันก็ไหม้สิไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้เหมือนกันไปเลยทุกอย่าง มันจะได้ชัดเจนหน่อยในการ ตรัสรู้ช่วย อย่าไม่ไหม้อ่ะ ถ้าไม่ไหม้มันก็เพลิดเพลินเหมือนเดิมกับตัวรู้ตัวเห็นเหมือนเดิม ไหม้สิ ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้เรียกว่าตัดมันทั้งตัดทั้งไม่ตัดนั่นแหละ
连不和不不都
ยุติมันทั้งยุติทั้งไม่ยุตินั่นแหละ
不，连断和不断都断，
อย่าไม่ไหม้
不要去不不。
ถ้าไม่ไหม้ก็นิสัยเพลินกับตัวดูตัวรู้แช่รู้แช่เห็นอยู่งั้นน่ะ
如果没有不的话，就沉浸在那些
ใช้ไม่ได้ เสียเวลา
知见里面，浪费时间的。
ไหม้ทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้เข้มข้นหน่อยในนุสติแห่งการตัดในนุสติเอง
不，连不和不不都不，
แล้วก็ตามนั้นไปเอง
它就会自然的。
อย่าไม่ไหม้นี่ไม่ใช่เดินตลาด
不要不不，
ไม่ใช่เดินช็อป
不是那种逛街的，
ไม่ใช่เดินทัศนาจร
不是那种
ไม่ใช่เดินในเดิน
赏月啊什么，
ไม่ใช่เดินแค่เดินแล้วไม่ใช่เดินในเดิน
不光只是走路，
ไม่ใช่มันทั้งใช่ทั้งไม่ใช่เนี่ยคือมัน นอกเหนือเลยมันนอกเหนือไอ้ตัวเดินตัวไม่เดินนี่แหละ
是和不是都不是，
มันนอกเหนือเลย
要直接超越的，
ต้องให้บอกอีกกี่ครั้ง
要说多少次？
เป็นหมอ ถามมาหน่อยดิต้องให้บอกอีกกี่ครั้ง
要龙婆说多少次，多少遍？
ถ้าเรียนตรัสรู้แล้วเรียนไม่ตัดเนี่ยมึงไม่ต้องไปเรียนอย่างอื่นแล้วยิ่งเรียนก็ยิ่งเป็นควาย
如果学这个结束的，如果没有结束的话，就不用再学了，
ยิ่งเรียนก็ยิ่งโง่ แต่มึง
其
เรียนตรัสรู้แล้วมึงไม่ตัดเนี่ยอย่างอื่นมึงไม่ต้องไปเรียนหรอกยิ่งเรียนมึงก็ยิ่งควายควายไปหน้าเรื่อย
他就不用再学。学这些断除的东西，断除的内容，
ยิ่งเรียนก็ยิ่งหลงมันก็ควายแหละ
然后不懂得断除的话，其他东西就不用再学了。
ก็ไม่สิ ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไหม้เค็มๆหน่อย
就不的吧，连不和不不都不，
มันจะได้ตัดทั้งตัดทั้งไม่ตัดอ่ะ
要
ตัดทั้งตัวตัดตัวไม่ตัดไปด้วยกัน
彻底一些，断和不断都断，
พร้อมกันทุกอย่างไม่ต้องไปแบ่งอะไรทั้งนั้น
跟所有一切同时同步，不要去。
อย่ามันตรัสรู้หน่อยดิ ไม่ไหม้ดีว่า ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ดำริกันสิมันจะได้ตัดตัวตัดเองจบตัวจบเองยุติตัวยุติเอง มันจะปล่อยมันก็สวะเพลิดเพลินลอยมาลอยไปสวะตามลอยตามน้ำอยู่ เป็นประโยชน์หาเลย อย่ามันเสียชาติเกิดอย่ามันเสียเวลาที่ได้ เจอสัจธรรมเนาะ ไม่ใช่ชาติไหนก็เหมือนเดิมมันเพลิดเพลินเหมือนเดิมชาติไหนก็หลงเหมือนเดิมไม่เข้าท่า
Nào cũng như thế, không có giá trị gì hết.
ไม่เซ
Hãy không đi,
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ ไปด้วยกัน
không cả không cả không không đi cùng nhau.
ดำริขึ้นดิ ในใจ
Tác ý lên đi ở trong lòng ấy.
นั่นแหละมันก็ตามดำริแล้วละ
Rồi nó sẽ theo cái tác ý đó.
ดำริจบมันก็จบตาม ดำริดำริ
Tác ý kết thúc thì nó sẽ kết thúc theo cái tác ý kết thúc.
ตัดมันก็ตัดตาม ดำริดำริ ยุติมันก็ยุติตามดำริ นั่นแหละ
Tác ý kết thúc thì nó sẽ kết thúc theo cái tác ý. Tác ý dừng nó sẽ kết thúc theo cái tác ý.
มันจะได้จบช่วยกันได้
Như thế thì kết thúc giúp nhau được, như thế thì kết thúc giúp nhau được cái luân hồi này.
มันจะได้จบช่วยกันได้ สังสารวัฏเนี่ย ไม่ใช่ว่ามาอยู่ด้วยกัน เพียงเพื่ออยู่
Chứ không phải là ở cùng nhau nhằm để ở cùng với nhau, không phải đâu nhé.
ด้วยกันไม่ใช่ นะ ไม่ใช่นะ
Không phải.
หาตรัสรู้ดีๆ
Có sự giác ngộ thật tốt.
ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่ เกี่ยว
Không liên quan cả liên quan cả không liên quan.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Không cả không cả không không.
มันจะตัดทั้งตัวตัดตัวไม่ตัดไปด้วยกันเลย
Nó cắt cả cái cắt, cắt cả cái không cắt cùng nhau.
มันจะจบทั้งตัวจบ ตัวไม่จบไปด้วย
Nó sẽ kết thúc cả cái kết thúc cả cái không kết thúc cùng nhau.
กันนั่นแหละ ดำริไปบ่อยเลยไม่ลูกไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Tác ý liên tục,
ดำริเรื่อยๆมัน
không cả không cả không không, tác ý liên tục,
จะตัดรอบให้ทั้งหมด
nó cắt bỏ ra hết,
ตัดทั้งตัวตัดตัวไม่ ตัดไปด้วยกัน
cắt cả cái cắt, cắt cả cái không cắt cùng nhau.
อย่างนั้นมันจะมีแต่อะไร ในจิตถ้าจิตก็
Nếu không thì chỉ có mỗi cái gì trong tâm,
อะไรไปเนี่ยเพลิดเพลินอยู่งั้นแหละ
và rồi tâm cứ trôi nổi như thế,
ไม่นอกเหนือจิต
không vượt ngoài tâm.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่แหละ มันจะได้ไม่
Không cả không cả không không.
มัวแต่ตามจิต
Như thế thì không ám ảnh theo tâm,
ไม่มัวแต่ตามจิตไม่ มัวแต่ตาม
không ám ảnh theo tâm, không theo cảm xúc,
อารมณ์ไม่มัวแต่ ตาม ตัวรู้ตัว เห็นอะไร
không theo cái thấy, cái biết cái gì.
จะได้นอกเหนือ ความเป็นจิตเป็น
Như thế thì vượt ngoài sự là tâm nổi.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไป ด้วยกันน่ะ
Không lấy cả lấy cả không lấy cùng.
จะได้คลายทิ้งคลาย
Như thế thì giải tỏa bỏ giải tỏa đi.
ไป ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่นั่นแหละมันจะได้นอก
Không cả không cả không không.
เหนือทั้งไม่ไม่ ไม่
Như thế thì vượt ngoài cả không cả không không.
พร้อมกันเลยลูกตรัสรู้ ช่วยพร้อม
Đồng thời luôn con, giác ngộ giúp đồng thời.
กันจบช่วย พร้อม กัน อย่ามัวแต่ไม่ไหม้ สิก็ไหม้สิ
Đừng mải mê không không, hãy không đi.
ไหม้มันทั้งไหม้ไม่ไหม้
Không cả không cả không không.
รู้ไหมไอ้ที่มัน ไม่ไหม้มัน
Có biết không mà nó không không nó là
คืออะไรมันก็เพลิดเพลินไปเรื่อยไง
nó cứ trôi nổi
ตามนิสัยเก่าตาม
theo thói quen cũ, theo tập khí cũ,
สันดานเดิมไปเรื่อยสันดานรู้สันดาน เห็นสันดาน
thói quen nhìn, thói quen thấy, thói quen biết, tâm kiểu này kiểu nọ.
จริตจิตอย่างนั้น อย่างนี้ ก็ไหม้สิทุกอย่าง
Hãy không đi mọi thứ
ลูก ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วย
không cả không cả không không cùng với nhau.
กัน เดี๋ยวมันก็นอกเหนือทั้ง ไหม้นอก
Rồi nó sẽ vượt ngoài cả không, vượt ngoài cả không không cùng nhau.
เหนือทั้งไม่ไหม้ไปด้วย กัน พร้อมกันเลยสรรพสิ่ง ไม่ต้องแบ่งอะไร
Đồng thời luôn, mọi thứ không cần chia cái gì,
ไม่ต้องแยกอะไร ไม่ ต้องก่อนไม่ต้องหลัง พร้อมกัน
không cần trước, không cần sau, đồng thời.
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ พร้อมกันเลย
Không cả không cả không không, đồng thời luôn con.
ลูก นะ ยุติทั้งตัวยุติ เองยุติทั้งตัวยุติตัวไม่
Dừng cả cái dừng,
ยุติพร้อมกัน
dừng cả cái dừng, dừng cả cái không dừng, đồng thời.
เลย จบทั้งตัวจบไม่ จบพร้อมกัน
Kết thúc cả cái kết thúc, cả cái không kết thúc đồng thời.
ไป อย่ามัวแต่เชื่อมจิตเชื่อมจิตหาอะไรอยู่นั่นโอ้ยจิตสัมผัสสัมพันธ์
Đừng có mải mê đi kết nối tâm, kết nối tâm cái quái gì.
จิต เวรจิตกรรมมัวแต่เชื่อมจิตหาอะไรอยู่แล้ว
Cứ mải mê kết nối tâm cái gì, hãy cắt đi.
ตัดสิ ไม่มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้แล้ว
Không cả không cả không không.
แล้วมันจะไม่เกี่ยวกับมีจิต ไม่มีจิตไปเองเรียกว่า
Rồi nó sẽ không liên quan đến có tâm hay không có tâm mà nó cắt luôn.
ตัดเลย ไหม้เรื่อยๆอย่ามัวแต่จิตแบบนั้นแบบนี้
Không
อยู่ไหม้
đừng mải mê tâm kiểu này kiểu nọ, hãy không liên tục.
เรื่อยๆสิ ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้
Không cả không cả không.
ดำริที่มันตัดตัวใน ตัวดำริเอง
Tác ý mà nó cắt trong chính cái tác ý,
ดำริที่มันตัดกันในดำริ เอง
tác ý mà cắt chính cái tác ý,
นุสติ ที่มันตัดกันในนุสติ เอง
niệm mà nó cắt trong chính niệm.
ไม่ใช่การไปเจริญ
Nó không phải sự đi phát triển.
การตรัสรู้ช่วยนี่ มันไม่ใช่การ
Sự giác ngộ giúp này nó không phải sự đi phát triển tâm, phát triển cái gì hết.
ไปเจริญ จิตไปเจริญ อะไรทั้งนั้นแหละ ก็ไหม้ไปเลย ลูก ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้
Không luôn không cả không cả không không.
ไหม้แม้กระทั่งตัวไหม้เอง
Không ngay cả chính cái không
ตัดเลยไง
cắt luôn.
เนื้อหาตรัสรู้นี่ ก็ตัดเลยตรงๆ
Cốt tình giác ngộ cắt thẳng.
ไม่ใช่ไปเจริญจิต แบบนั้นแบบนี้
Không phải đi phát triển tâm kiểu này kiểu nọ, đi làm tâm kiểu này kiểu nọ, nó không phải đâu nhé.
ไปทำจิต แบบนั้นแบบ นี้อะไรไม่ใช่ นะ ตัวไปเจริญจิตนั้นมันไม่ใช่
Cái đi phát triển tâm ấy, nó không phải là cốt tử cắt,
เนื้อหาตัด มันเป็นเนื้อหาที่ว่าเสี้ยม ตัณหาเสี้ยม
mà nó là cái cốt tử của sự xúi bẩy tham ái, nó xúi bẩy tâm.
จิตก็อยู่อย่างนั้น แหละ หามยุยงส่งเสริมตัณหา
Tham ái nó
เสี้ยม จิตอยู่อย่างนั้น
kích động, tham ái nó xúi tâm.
จะให้มันตัดก็ ไหม้ไปเลยสิ
Để mà nó cắt ấy, thì hãy không luôn đi.
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้นั่น แหละ
Không cả không cả không không.
เรียกว่าตัดมันทั้ง ตัดทั้งไม่
Phải là cắt cả cắt cả không cắt.
ตัดนั่นแหละลูก ให้มันเข้มข้นหน่อยนะ เฮง
Nhưng mà hãy sâu sắc.
ใช้พลังหน่อย แปลแบบหน่อมแนมไม่คนฟังก็หน่อมแนมตามแหละ ขยันไหม ดินั่นแหละขยันสรุปตัด
Chăm chỉ không,
หน่อย
chăm chỉ kết luận cắt
ขยันไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหมนั่น
chăm chỉ không cả không cả không không,
แหละขยันหน่อยสิ
chăm chỉ
ตัดสรู้ช่วยกันเรื่อยๆตัดช่วยกันเรื่อยๆจบช่วย
giác ngộ giúp nhau liên tục,
กันเรื่อยๆ
cắt giúp nhau liên tục, kết thúc giúp nhau liên tục.
เดี๋ยวอำนาจแห่งการจบช่วยกัน
Và rồi sức mạnh của sự kết thúc giúp nhau, dập tắt giúp nhau nó sẽ trở thành sức mạnh lên,
ตัดช่วยกันเนี่ย มันจะกลายเป็นอำนาจที่มันศักดิ์สิทธิ์ขึ้น มาเลย เรียกว่า ยุติ สังสารวัฏให้เลย
gọi là dừng luân hồi luôn,
ยุติตัววนเวียนให้ เลย
dừng cái luẩn quẩn cho luôn,
ยุติตัวฟุ้งซ่านให้ เลย
dừng cái phân tâm cho luôn,
นอกเหนือสุขนอกเหนือ ทุกข์ไปเลย
vượt ngoài hạnh phúc, vượt ngoài đau khổ ngay luôn.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันเลยลูก
Không lấy cả lấy cả không lấy giống ngay luôn, không không lấy chính không.
ไม่ เอาไม่เอง ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอ ง
Không lấy ngay cả chính cái không lấy.
ไม่ตัวไม่เองลูก ไม่ใช่ไปไม่
Không chính cái chứ không phải đi không cái gì.
อะไร ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไม่ใช่
Không cả không cả không không, không phải đi không cái gì.
ไปไม่อะไร นั่นเรียกว่าตัดตัวตัดเองเรียกว่า
Đấy gọi là cắt chính cái cắt, đấy gọi là cắt chính cái cắt, đấy gọi là dừng chính cái dừng.
ตัดตัวตัด เองเรียกว่ายุติ ตัวยุติ เองเรียกว่าจบตัว จบเอง
Đấy gọi là kết thúc chính cái kết thúc, không phải đi kết thúc cái gì, không phải đi dừng cái gì.
ไม่ใช่ ไปจบอะไร ไม่ใช่ไปยุติ อะไร ยุติ ตัวยุติเองไม่ใช่ไปตัด
Dừng chính cái dừng, không phải đi cắt cái gì, cắt chính cái.
อะไรก็ตัด ตัวตัดเอง ไม่ใช่ไปไหม้ อะไรลูก
Không phải đi không cái gì không,
ไหม้ตัวไหม้เอง อะ
không chính cái không ấy.
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้เนี่ย
Không cả không cả không không.
ไม่ใช่จะไปตัดนั่นตัด นี่ตัดโน่นไป
Không phải đi cắt này cắt nọ cắt kia
เสือกทำไมตัด แบบเสือกตัด
để cho mệt làm gì, cắt theo kiểu ảo tưởng,
มันไม่ตัดตัวตัดเองก็ มันหลอกนี่ว่า
cắt chính cái cắt thì nó cứ đánh lừa,
ปัญหามาหลอก ตัด
tham ái nó đi đánh lừa cắt,
หลอกให้ตัดอันนั้นตัดอัน นี้ไม่ตัดตัวตัด
lừa cho cắt cái này cắt cái nọ mà nó không cắt chính cái cắt,
เองอ่ะ ไหม้ตัวไหม้เอง ไม่ใช่ไปไหม้
không chính cái không, không phải đi không cái gì, nếu mà đi không cái gì tham ái nó lừa
อะไรถ้าไป ไหม้อะไร ตัณหามันหลอก ให้ไปไหม้ ไปจบยังไง ลูก
thì làm sao kết thúc được không?
จบตัวจบเอง ก็ไหม้ตัวไหม้เองนั่นแหละ
Kết thúc chính cái kết
จบตัวจบ
không, chính cái không, kết thúc chính cái kết thúc, dừng chính cái dừng.
เองยุติตัว ยุติเอง ไม่มัวแต่เป็นมรรคเป็นผล อะไรกันนิพพาน
Không phải mê là đạo là quả,
สรุปตรงๆ นิโรธสรุปตรงๆจบตรงๆ
niết bàn thẳng, kết thúc thẳng,
ไม่ใช่ไปจบ
kết thúc thẳng,
อะไรไปหลงจบอะไร
không phải đi kết thúc cái gì, không phải đi ảo tưởng kết thúc cái gì.
มาลำบากไหม ลำบาก ไหมมาลำบาก
Thầy bảo
ไหม
đến đây có khó khăn không?
ฮะ
Không khó hả? Dạ. Mây lắm bà cả dễ.
<laughs> โอเคโอเคมันอยู่ใกล้ๆกันอยู่แล้วเวียดนามกับ
Ngay ngay
ไทย
ở gần đây rồi, Việt Nam với Thái Lan.
<laughs> โอเค โสมันอยู่ใกล้ๆกันอยู่แล้ว
Ở gần nhau rồi.
โส โอเคแล้วลูก แล้วมีที่พักกันแล้วเหรอพักตรงไหนบ้าง
มีย้ายกันอยู่รวมกัน
กระจายกันอยู่
ใช่
ดูแลกัน
Có đủ chỗ ở không?
โอเค
Có đủ chỗ ở.
เดินเดิน เดินโปรดนะ เดินโปรดเคลื่อนไหวโปรดนะ
Đi bộ, chuyển động chế độ,
เคลื่อนไหวโปรดให้มันคลาย ออกลูกนี่นั่น
chuyển động để mà nó giải tỏa ra con.
โน่น สิ่งที่อย่างเดินให้
Đi bộ cho
คลายช่วยหลุดช่วยไป ด้วยกันตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
giải tỏa trước, giải thoát trước, mới đúng rồi.
อย่าให้มันนิ่งอยู่กับตัวเองถ้า นิ่งอยู่ตัวเองมัน
Đừng để nó tĩnh lặng ở với bản thân, nếu tĩnh lặng ở bản thân nó nghẽn.
จะอั้น อั้นไง ดอกบัวมันต้อง บานออกจาก
Bông hoa sen cần phải nở ra khỏi bản thân và rồi nở bỏ nở, nở giải thoát nữa,
ตัวมันเองแล้วก็ บานทิ้ง บานด้วยบานหลุดไปด้วย บานหลุดไปด้วยไง
nở giải thoát nữa.
มันไม่มีดอกบัว ดอกไหนที่มันอยู่
Nó không có bông hoa sen nào đâu mà nó ở cùng với chính nó.
กับตัวมันเอง อ่ะมันบานหลุดมันบานทิ้ง บาน
Nó nở bỏ nở, nó nở giải thoát, thế nó giải thoát, nó giải thoát.
นั่นแหละมันหลุดไงมันหลุด ไง เราก็เหมือนกันถ้ามัน อยู่กับตัวเอง
Chúng ta cũng giống thế, nó ở với bản thân một cái thì nó không giải thoát, nó cứ ở như thế.
ปั๊บมันไม่หลุดมันก็อยู่อย่างเงี้ย แล้วเราก็ต้องเปิด
Thế chúng ta cần
ไปแบบไม่กับไม่ไปด้วยกัน
mở ra theo cách không với không cùng nhau,
ไม่เอากับไม่เอาไปด้วยกันไม่ ยึดกับไม่ยึดไปด้วยกัน
không lấy với không lấy cùng nhau, không dính với không dính cùng nhau, tác ý cùng nữa.
อย่างเงี้ย ดำริไปด้วย หลุดออก หลุดออก
Như thế thì giải thoát ra, giải thoát ra, thoát ra, giải tỏa ra, giải tỏa,
หลุด ออกคลาย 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 ออก คลายทิ้งคลาย คลายทิ้งคลายไป
giải tỏa bỏ giải tỏa, giải tỏa bỏ giải tỏa liên tục.
เรื่อยๆนะอย่างนี้นะ ค่อยๆฟังไปอยู่หลายวันไหมลูก
Ở bao nhiêu ngày vậy?
Dạ. Còn đây thì ở tầm một tháng. Dạ, ở một tháng.
หลายคนอยู่หนึ่งเดือน
Bốn người thì ở một
อ๋อ
หลายคนอยู่
còn lại thì ở
โซน 28
8 ngày.
แล้วก็ดูวีซ่ากันแล้วกันดูวีซ่านั่นแหละอยู่ได้ตลอดแหละขอให้ดูที่วีซ่า
วันค่ะ Có thể là ở được mãi nhưng mà hãy xem về vấn đề visa.
อันนี้ มันไม่มีวีซ่าเขาให้กี่วันแล้วก็อยู่กัน
Nếu mà họ cho visa được ở bao ngày thì
อย่างเงี้ยอยู่ไปแล้วก็บินออกไปแล้วเข้ามาใหม่
có thể bay ra xong lại vào lại.
โสค่าเครื่องบินไม่ได้แพงใช่ไหมอ่ะโสลุกขึ้นลุก
Giá vé máy bay không đắt lắm phải không?
Dạ.
หลวงพ่อก็ไปโปรดหลายครั้งแล้ว เวียดนาม อ่ะ
Lùng Pho đi tế độ nhiều lần ở Việt Nam rồi.
ไป โปรดจน มันทั่วไปหมดแล้ว
Tế độ gần như là khắp hết cả rồi.
นั่นตรง นี้ ท่านยังขยันไปเลย
Ta vẫn còn chăm chỉ đi đó,
นะไปช่วยตรงนั้นตรง นี้
đi để giúp chỗ này chỗ kia,
หลุดช่วย หลุดช่วยพ้นช่วย
đi giải thoát giúp, giải thoát giúp, thoát giúp
มนุษย์เอามนุษย์ไป หลุดช่วย
cả con người và cả phi nhân đi để giải.
พ้นช่วย โอเคนะลูกนะ ก็มีอะไรก็ถามฮงเล มีอะไร ก็
Và nếu mà có cái gì
ถามฮงเลแต่ถ้า ถามแล้วมันไม่ยังงงสงสัยก็ถามหลวงพ่อ
thì hỏi. Nếu mà hỏi rồi mà vẫn còn lơ mơ ấy, thì đến hỏi Lùng Pho.
แต่ขั้นแรกต้องถามฮงเล ก่อน
Trước tiên thì hỏi Lùng Lê trước.
Thì <laughs>
ต้องกองไปชั้นนึงก่อน แต่ถ้ามันไม่หมดจดมันยังลังเลสงสัย
Đi qua một tầng trước đã. Nhưng mà nếu vẫn còn thắc mắc, vẫn còn nghi ngờ thì hãy đến hỏi Lùng Pho.
ค่อยถามหลวงพ่อนะ ไม่ฉับพลันตามนี้ลูก ดีละตามวาสนา
Tốt rồi, sao?
Dạ nãy ở trên thiên đàng nói hôm nay là
เขาขอวันที่
làm
14เขาขอทำมหาสังฆทาน
อ๋อวันที่14แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่
16ค่ะ
16
ใช่
อีกไม่กี่วันในวันสองวันใช่ไหม
อีก2 วัน
โอเค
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 thì
โอเคโตละ
Nguyện cho tất cả quốc độ nhé.
กลางวันอาจจะร้อนเราก็อาศัยเดินตอนเย็นอย่างเงี้ย ตอน เย็นตอนเช้าตื่นเช้า
Ban ngày có thể là nóng thì chúng ta tạm nương vào buổi sáng với buổi tối đi bộ.
นะ ตื่นสัก ตี 4 ตี 5อาบน้ำเงี้ย ไหวไหม
Dậy thật sớm rồi nhá. Khoảng 3-4 giờ sáng tắm rồi có được không?
ตื่นตี 4ตื่น ตี 4 ตี
Thầy hỏi có được không?
5ก็อาบน้ำอะไรเงี้ยก็ออกมาเดิน
Dậy 4 giờ, 5 giờ tắm xong rồi ra đi bộ nhé.
อาบน้ำตี 4ก็ได้
Con muốn nói chuyện tiếng
แล้วก็ไปเดิน
Tắm vào lúc 4 giờ cũng được, 5 giờ thì đi bộ nhé.
Anh với thầy
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Với thầy
โอเคโอเคละโอเคละโอ เคโต
Không sao, không sao.
Cậu này có ở Mỹ đâu biết tiếng Anh. Không biết tiếng Việt.
อยู่ที่ อเมริกา
Nói tiếng Anh.
อ๋อเหรอ
เขาไม่เข้าใจภาษาเวียดนาม
ไม่เข้า
Không biết tiếng Việt Nam.
Rất là
Không biết tiếng Việt Nam. Biết tiếng Anh
เหรอ
Không Việt Nam อยู่อเมริกา
thôi à? Dạ.
อ๋อแล้วไม่เข้าใจภาษาเวียดนามเลย
Không hiểu tiếng Việt hả?
Dạ, ở nước ngoài về
Ok, được rồi.
โอเคอยู่ นะ
từ nhỏ rồi.
Có người nói tiếng Anh. Ừ.
มันก็สื่อ
Bây giờ nói tiếng Anh với thầy được không?
กันเอง ไม่เป็นไร
Hả?
Cô nói tiếng Anh với thầy được
Được, được. Nói tiếng Anh được.
Nói tiếng Anh với thầy được. Dạ, con nói
Muốn hỏi gì
นี่ก็ภาษา อังกฤษนะ
English with her. With him.
ไม่เป็นไรคุย กันเองภาษาอังกฤษ
If you want, you can speak English. Ngài bảo là nói chuyện với nhau bằng tiếng Anh cũng được. Rồi.
Không. Hỏi đi, con muốn gì con hỏi đi.
ภาษา อังกฤษ ก็คุยภาษาอังกฤษด้วยทำไม
Yeah.
คุยเวียดนาม อยู่
What you want to say?
ต้องฟังภาษาเวียดนามไม่รู้เรื่องยังมาคุยเวียดนามอยู่โอ้ย
What?
Tại vì đi lần đầu mà
Okay.
cũng không biết.
ไม่เป็นไร
Okay.
ระหว่างที่ลูกอยู่เนี่ยก็ให้มันรีแลกซ์ทิ้งตัวรีแลกซ์เองเรื่อยๆหน่อย
During you stay here, you just relax and discuss the relax.
นะ เข้าใจนะปล่อยไม่เอาปล่อยเรื่อยๆนะลูก นะ
Let go, let go,
ดอกบัวบานทิ้ง บาน
let go, let go, and not taking the let go.
โอเคนะ อย่างนี้นะสั้นๆแบบนี้เลยลูกสั้นๆแบบนี้เลย
Just simple like this. You just think about the word.
ปล่อย ไม่เอาปล่อย
Let's go, let's go,
ปล่อยทิ้งตัวปล่อย เอง relax ทิ้งตัว relax เองมันจะ
let's go, discuss the let's go.
relax จริง
Relax, discuss the relax go.
นะมันจะ หลุดพ้นจริง
It will be relaxed, truly relaxed.
ลูกนะ โอเคง่ายๆง่ายๆดอกบัวบานทิ้งบาน
Here is simple. Here is very simple.
ไม่มีอะไรเยอะนะลูกนะเ ท่านั้นแหละมันก็คลายทุกทิ้งละ
It's not so much.
มันคลายทิ้งคลายไปเรื่อยๆทุกอย่างมันก็
Just only like this is already the suffering already discovered.
คลายตามเอง
Everything will be unwind.
I feel it here. It's a beautiful place. Very.
เขาบอกว่าอันนี้มาที่นี่เขารู้สึกอันนี้คือสวยงามมาก
เอาโสโสโสโอเคแล้วโอเคแล้ว
Ngày Đài Loan.
โสแล้วลูกดีละ
It's good
ที่นี่เขา
that you come here.
อยู่แบบไม่ได้สุดโต่งไม่ได้ตึงเครียดอะไร
I'm very happy.
นี่
We are stay here. It's not about
คลายทิ้งคลาย
on the side, on this side or that side. We are relaxing
โสโส
and help the people are relaxing.
โส อย่า โอเคตามนี้นะฟังที่หลวงพ่อให้สั้นๆก็แค่นั้นพอแล้วลูก
It's just simple and just think about thought sentence. Let's go, let's go, and discuss the let's go.
ของ เวียดนามเองก็ฟังดีๆนะ ไม่มันทั้งไหม้ทั้ง
Người Việt Nam thì hãy nghe thật tốt.
ไม่ไหม้ไปด้วยกันทุกอย่าง ดำริแบบนี้นะ
Không cả không cả không không cùng nhau, hãy tác ý kiểu này,
ดำริ แบบนี้นะลูกนะ
tác ý theo kiểu này.
มองไปดูไปรู้ไปก็ ดำริไปแบบนี้
Nhìn đi, biết đi, thấy đi thì cũng tác ý trong lòng như thế.
ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึด ไปด้วยกันดำริ
Không dính cả dính cả không dính, đi cùng với nhau.
แบบนี้นะ แล้วมันจบ เลยลูกมันจบ
Tác ý kiểu này như thế thì nó kết thúc luôn.
Còn nếu mình vướng mắc thì mình phải lên trong vướng mắc, nhưng làm sao mình biết để mình phải.
อย่าไปคอยทำความเข้าใจอะไรทั้งนั้น
Đừng có cố làm hiểu cái gì cả.
อันนั้นมันเป็นตัวปรุงแต่งมัน เป็นปัญญา
Nó là cái thêu dệt đấy, nó là cái trí tuệ thêu dệt,
ปรุงแต่งมัน เป็นทิฏฐิปรุง แต่งอย่า
đừng tư tưởng thêu dệt đấy.
มันไม่ ตรัสรู้
Đừng, nó không giác ngộ đâu.
มันเป็นตัวเกิดไงลูกนะเป็นตัว
Nó là cái sinh đấy con, nó là cái sinh diệt.
เกิดดับ ดังนั้นไม่ต้องไป คอย
Vì thế không cần phải cố hiểu.
สรุป จบๆไปเลย
Cứ kết luận kết thúc luôn.
สั้นๆหมดสั้น
Ngắn hết ngắn.
ไหม้มาทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไป ด้วยกันดำริ
Không cả không cả không không cùng nhau.
แบบนี้แล้วมันจะสั้นหมดสั้นให้
Hãy tác ý kiểu này và rồi nó sẽ ngắn hết ngắn.
Tức là mình sẽ không để ý tới nó.
Cứ tác ý lên như thế nó sẽ theo.
เดี๋ยวตามนี้นะลูกนะ
Sẽ theo thế thôi.
โตละโตละโตละ โอเค โอ้ยมันลูกหลานแกเหรอ เนี่ย
Lần đầu tiên đến
โอเคโอเคโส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 
Bà này là con của mấy
โตละ
Có bùa
ครอบครัว
mộtเลย
ไม่เป็นไรดีละ
nói đi, có cần hỏi gì nữa không?
โอเคแล้วเขาเข้าใจแล้วเขาง่ายๆฟังง่ายๆ
Họ hiểu rồi, vị ý hiểu rồi, vị ý hiểu rồi.
ไม่ต้องไปห่วงเขา นะคุณแม่
Thì không cần phải đi lo lắng.
นะ
Mẹ không cần phải đi lo lắng nhé.
คุณแม่ไม่ต้องไปห่วงคุณลูกนะ
Mẹ không cần đi lo lắng về con.
พอมา ถึงที่นี่แล้วก็
Khi mà đến nơi này rồi thì mọi thứ nó sẽ tự ok.
ทุกอย่างโอเค ไปเอง ไม่ต้องห่วงอะไร นะนี่
Không cần lo lắng cái gì nhé.
นะนนเขาฟังนี่เขาตามได้อยู่
Chị này nghe và theo được rồi
สั้นแต่ต้องฟังภาษาอังกฤษ
nhé. Nhưng mà phải nghe bằng tiếng Anh.
<laughs> Nghe bằng tiếng Anh.
He said that you already understand the essence. So
Yeah.
อยู่แล้ว
he advised your mom, no need to worry about you.
เขารู้ ได้ด้วยตัวเองนะตอนนี้ว่าเขาสัมผัส
You already feel it. How is it?
Yeah. Beautiful here.